สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเจอกับผมคือเก่าครับ บ่าวสกลคนสว่างครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 1 นะครับ ธันวาคม 2564 นะครับ โอเคครับ อยู่ข้างหน้าผมนี่คือ เมนูกับข้าวนะครับ ช่วงนี้เสนอเมนูกับข้าวอย่างเดียว บ่าวสกลว่าสิแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ ว่าสิแกงหน่อไม้ แต่ว่าวัตถุดิบนี่ก็มีอยู่แค่ตรงหน้าครับ อยู่นี่แหละ ขาดผักอีตู่ครับ ยังบ่เก็บ อันนี้ก็ข้าวเบือครับนี่ ข้าวเฮามาไว้แล้วครับ ไว้ตำ นี่ครับ ต้องลงไว้จึงได้กินพี่น้อง น้ำยานางพี่น้อง แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใด เห็นว่ามีอยู่ในรถช็อปครับ น้ำใบย่านางว่าซั่นครับ น้ำใบย่านาง ไอ้หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้เคี่ยนสิพี่น้อง หน่อไม้เคี่ยนครับ แล้วก็มีเห็ดนางลมบ่ นางฟ้าคือนางลม ตะไคร้ครับ พริกนี่แช่แข็งครับ แช่แข็งไว้ มีหน่อไม้ มีสองอย่างครับ หน่อไม้ มีหน่อไม้เคี่ยน แล้วก็ผมกำลังต้มไว้อยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ กำลังต้มไว้อยู่ นี่นะครับ น้ำยานาง นี่เครื่องเคียงครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีนะครับผม ฝนตกครับผม นี่ฮะ อันนี้คือหน่อไม้ที่ผมต้มไว้นะครับ หน่อไม้อันนี้มันจะส้มจักหน่อยพี่น้อง ต้องต้มเบิ่งสีน้ำจนแดงพี่น้อง จนเหลืองจนแดงครับ แต่ก็จิทุบๆ เอาเลยครับ โอ้ หายเข้า โอเค เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ต้มได้จักหน่อย ต้มให้มันหายส้มจักหน่อยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ฝนตกครับผม ข้างนอกฝนตก มื้อนี้ฝนตกเมิดคืนพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับ พยากรณ์อากาศบอกว่าอีกประมาณ 2 โมง ตอนนี้โมงกว่าๆ ครับ 2 โมงสิตกแฮงอีกว่าซั่น บรรยากาศหนาวครับ หนาว ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับคุณ ครับผม ก็เลยพาเข้าครัวครับ มื้อนี้เข้าครัวครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ อยู่ฟาร์มไก่ ฟาร์มฝนครับ เมื่อคืนก็ไปได้บักหุ่งมาพี่น้อง ได้บักหุ่งมาตำ พอดีต้นทางพิษณุโลกเพิ่นไปเอามากับไอ้ ไอ้แรงงานไทยที่อยู่แคมป์น่าจะอยู่ป่ากล้วยนะครับเนาะ เพิ่นรู้จักกันเนาะ รู้จักกัน ช่วงไปส่งเงินส่งหยังกะเอาเบอร์ให้กันว่าอยู่ใกล้กันครับ ครับ ก็เลยเฮากะมีไข่ เฮากะไปเอาไข่ไปแลกเอาบักหุ่งมากินครับผม โอเค เดี๋ยวได้ผมถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ มื้อนี้แกงหน่อไม้ครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มไว้ก่อนครับผม ครับ กะเป็นวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม พาเบิ่งวิถีชีวิตของผมบ่าวสกล และก็ทีมงานฟาร์มไก่นะครับผมเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เครื่องเคียงครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ต้มแล้วแล้วพี่น้อง ต้มแล้วแล้ว บ่าวสกลตั้งหม้อข้าว นึ่งข้าวเพิ่มครับ นึ่งข้าวก่อนครับ กะว่าจะทุบเอาพี่น้อง ว่าจะทุบเอา ขออนุญาตใช้เสียงจักหน่อยครับ ทุบเอา แล้วก็ตัดเอาเลย ทุบเอา ขออนุญาตตั้งกล้องจักหน่อยนะครับ ขออนุญาตใช้เสียงจักหน่อยครับ ตั้งมุมนี้แล้วกัน มืดกว่าพี่น้อง ขนาดต้มแล้วยังมีกลิ่นส้มๆอยู่นะพี่น้องเนาะ ต้องล้างอีกครับ เฮ็ดให้มันคือบ้านเฮานะพี่น้องครับ จักหน่อย เสียงดังจักหน่อยครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ ให้มันคือวิถีชีวิตบ้านเฮาครับพี่น้อง กับข้าวกับน้ำ นี่ครับ มันก็บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านตัวเองครับ แล้วเฮาก็มาหาเงินพี่น้อง สู้ๆครับ ครับ นี่ครับ หน้าตา ก็สิเอาไปใส่กับหน่อไม้ตัวนี้อีกรอบนึงครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ ตัวนี้เพิ่นสิแช่น้ำยานางมาให้อยู่นิดหน่อยครับ อันนี้คือสิเอาลงไปต้มเลย อันนี้เป็นหน่อไม้เพิ่นเคี่ยนแล้ว ส่วนมากผมซื้อลงสมัยอยู่แคมป์วัดป่า ผมจะเอาไปหมกพี่น้องครับ หมกใส่หมูใส่หยังครับผม ตามไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็กำลังนึ่งข้าวไว้ นึ่งข้าวไว้ ขาดไอ้ผักอีตู่ครับพี่น้อง ขาดผักอีตู่ ผักอีตู่อยู่บ้านเทิง ผมได้เกริ่นไว้เมื่อกี้ว่า ประมาณอีกจัก 2 โมงฝนสิตก เริ่มตกแล้วครับ ฝนเริ่มตกแล้วครับ ฝนเริ่มตกแล้วตอนนี้ครับ ท้องฟ้ากับบรรยากาศก็ครึ้มๆ ครับพี่น้องเนาะ อยู่ฟาร์มไก่ครับผม มื้อนี้ก็เริ่มต้นวันที่ 1 ธันวาครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อลุ้นเนาะ ลุ้นไผสิได้เป็นเศรษฐีใหม่ครับมื้อนี้ แต่งวดนี้บ่าวสกลบ่ได้ซื้อไว้ลุ้นเลย <laughs> ครับผม มื้อนี้ก็บ่าวสกลหยุดผู้เดียวนะครับ มื้อนี้หยุดผู้เดียว มื้อเช้ารู้สึกว่าบ่ค่อยสบายครับ เจ็บท้องก็เลยให้หัวหน้าเพิ่นบอกให้ว่าขอหยุดครับ พักผ่อนครับ ก็เลยพักผ่อน แต่ก็คือเก่าครับ ตามสไตล์บ่าวสกลครับ ถ้าพักวันหยุดปุ๊บนี่จะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้รอทีมงานเพิ่นมาพักเที่ยงครับ กินข้าวเที่ยงนำกัน แต่ว่าข้าวเที่ยงอยู่นี่พักกินอยู่ 3 โมงเช้าครับ 3 โมงเช้านี่เริ่มหิวแล้วครับผม ครับ ประมาณนี้ คือเก่าครับ เฮ็ด เวลาพักก็สิหาเมนูจังซี่แหละครับ ไว้เฮ็ด โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆ ครับผม มาครับ ตัดตีนเห็ดก่อนครับบัดนี้ ตัดตีนเห็ดก่อน พอดี พอดีข้าวสุกพี่น้อง พอดีข้าวสุก ดอกใหญ่ก็ผ่าครึ่งจักหน่อย ใครที่กำลังจะมาอิสราเอลนะครับผมเนาะ จากที่สิบ่เป็นหยังก็สิเป็นแล้วครับ ผมคนหนึ่งครับ <laughs> บ่เคยเฮ็ดกับข้าวเลยครับ <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวครับ บ่ได้เฮ็ดเลยล่ะครับ บอกตรงครับ อยู่บ้านส่วนมากก็สิเป็นง่ายๆ เนาะ อยู่บ้านเฮามันมีร้านค้าหลายครับพี่น้อง หาซื้อได้ อยากหยังก็ไปซื้อเอาครับ ซื้อเอา คือสมัยตะกี้เนาะ โบราณต้องมีแบบหาพาข้าวมา แล้วก็มานั่งกินพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ ทันอยู่สมัยน้อยๆ นะครับ ซุมื้อนี้ทุกคนก็มีแต่ซื้อเอาครับผม ซื้อเอา เพื่อความสะดวกสบายครับ เฮ็ดงานเลิกงานค่ำเนี่ยครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวตัดตีนเห็ดแล้ว นึ่งข้าวแล้ว กะสิเริ่มตำเครื่องแล้วครับบัดนี้ เริ่มตำเครื่อง นึ่งข้าวแล้วก็จะเริ่มตำเครื่อง บ่มีผักใบเขียวใส่เลยนะครับ ฝนตกพร้อมพี่น้อง ออกไปบ่ได้พร้อมนะ ปัญหามันครับ ฝนกำลังเริ่มลงเม็ดแล้วตอนนี้ครับ แต่ว่าขาดบ่ได้ผักอีตู่ครับ จั่งใดก็ต้องได้ไปเอาผักอีตู่มาใส่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันสิบ่หอมเด้ครับ มันจะไม่หอม นะครับ เป็นวิถีชีวิตแรงงานไทยของบ่าวสกลที่มาอยู่ฟาร์มไก่นะครับผมเนาะ หลายๆ ท่านนะครับ หลายๆ ท่านก็ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้เบิ่ง หลายๆ ท่านที่เพิ่นเฮ็ดช่องก็หลายหลายคนนะครับ น่าติดตามหลายหลายท่านเลยช่วงนี้ครับ ผมก็เริ่มจะมาถ่ายลงอีกจักหน่อยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว YouTube เพิ่นถ้าบ่ได้ลงหยังแน่เพิ่นสิปิดนะครับ เพิ่นสิปิดช่องเฮานะ เฮาก็เลยต้องได้ถ่ายลงเพื่อบ่ให้ช่องถูกปิดนะครับ โอเค ตีนมัน ตัดตีนออกแล้วนะครับ หน่อไม้ใส่เห็ด โอเคครับ ครับผม ในนี้ผมก็สิตำใส่กันเลย มีตะไคร้นะครับ หอมหัวแดงครับผม บักพริก พริกสด แล้วก็พริกแห้งครับ ที่ผมตำใส่กันเนาะครับ แต่ว่าผมบ่รู้ว่าเขาใส่กระเทียมบ่ครับ ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ตอบผมมานี่นะครับ ว่าผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยเฮ็ดตามสูตรเลย แต่ว่าผมว่าสิบ่ใส่กระเทียมนะครับ แกงหน่อไม้นะครับ โอเคครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ มาครับพี่น้อง บ่าวสกลกำลังสิเริ่มแกงหน่อไม้แล้วครับ บัดนี้ อันดับแรกบ่าวสกลสิเอาเครื่องที่บ่าวสกลตำนะครับ มีตะไคร้ หอมหัวแดง บักพริกสด พริกแห้ง แล้วก็ข้าวเบือนะครับ ลงไปก่อน บอกก่อนนะครับว่าบ่าวสกลบ่เคยเฮ็ดนะครับ ครั้งแรกนะครับผม อาจจะใส่เครื่องเคียงผิด